สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการตะลอน Cop's รายการนะคะที่จะนำเรื่องราวค่ะของพี่ๆตำรวจนะคะในหลากหลายแง่มุมเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานโครงการหรือว่าเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะทุกๆวันเสาร์ทางช่อง
ตลอนขอบ ค่ะ อืม
POLICETV แห่งนี้ และคุณผู้ชมนะคะยังสามารถรับชมเราได้นะคะผ่านหลากหลายช่องทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
www.policetv.tv แอปพลิเคชัน POLICETV แอปพลิเคชัน SP แล้วก็ไทยทูนรวมถึงสวัสดีคุณผู้ชมนะคะผ่านทาง Facebook Fanpage สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้นะเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมนี่หลากหลายเรื่องราวมากเลยนะคะน้องเมลคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องเมลรู้หรือเปล่าว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรามีพิพิธภัณฑ์ด้วย
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทั้งนี้นะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองต้องบอกเลยว่ามีเขาเรียกว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยนับร้อยปีแล้วนะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4ที่5 นะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกเรื่องราวต่างๆมากมายในสมัยก่อนตำรวจจับโจรผู้ร้ายยังไงเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้นั้นมีอะไรบ้าง
อืม อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แม้แต่คำว่าตำรวจสมัยก่อนก็จะใช้คำว่า
ใช่
police ใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ค่ะดังนั้นนะคะจึงมีพิพิธภัณฑ์ตำรวจขึ้นเพื่อที่จะเป็นการบอกเล่าประวัติความเป็นมาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงทำให้เห็นนะคะว่าวิวัฒนาการของพี่ตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่นั้นมีอุปกรณ์ชุดอะไรยังไงบ้างนั่นเองค่ะทั้งนี้เราก็ไปถ่ายทำนะคะเพื่อที่จะนำมาบอกคุณผู้ชมกันว่าพิพิธภัณฑ์ตำรวจนั้นมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ตำรวจก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2473 โดยกระทรวงมหาดไทย เพื่อเก็บรวบรวมวัตถุของกลางที่คนร้ายใช้ในการกระทำความผิด เพื่อให้ข้าราชการตำรวจทั่วไป หรือพนักงานสอบสวนใช้ศึกษาค้นคว้า เมื่อหลักฐานเพิ่มมากขึ้น จึงได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ตำรวจ อาคารกระจกได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาและรู้จักตำรวจไทยจากนิทรรศการที่จัดแสดง อาคารกระจกหลังนี้ได้จัดแสดงส่วนสำคัญของตำรวจไว้มากมายค่ะ เช่น สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเดิมกรมตำรวจ มีตราสัญลักษณ์เป็นรูปพระแสงดาบเขนและโล่ มีนัยแห่งความหมายอันลึกซึ้งที่แสดงถึงความไว้วางพระราชหฤทัยของพระมหากษัตริย์ที่โปรดให้ตำรวจราชองครักษ์เท่านั้นที่จะมีอาวุธหรือดาบติดตัวประจำกายเข้าถึงพระราชฐานชั้นในได้ โล่และดาบจึงแสดงถึงเกียรติภูมิแห่งหน้าที่เพื่อพิทักษ์ปกป้องพระมหากษัตริย์และเป็นตำรวจของประชาชนตามคำผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ค่ะ
ตำรวจเรานะครับที่จริงเนี่ย เรานับการกำเนิดตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับสมัยนั้นยังไม่เรียกว่าตำรวจนะครับแต่ว่ามีผู้ที่ทำหน้าที่คล้ายกับตำรวจแล้วนะครับก็คือหน้าที่หลักๆสำคัญตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยก็คือการดูแลอารักขาพระมหากษัตริย์นะครับก็จะเห็นในชุดที่อยู่ในตู้เนี่ยนะครับเป็นการจำลองแบบนะครับชุด ตำรวจสมัยสุโขทัยกรุงศรีอยุธยารัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับทำไมตำรวจสมัยนั้นถึงแต่งตัวดีนะครับใส่ผ้าไทยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่การทำหน้าที่เนี่ยจะอยู่ในพระบรมมหาราชวังนะครับทำหน้าที่เป็นองครักษ์นะครับ ทำงานตามรับสั่งของพระมหากษัตริย์นะครับยังไม่ขยาย กิจการตำรวจเนี่ยออกไปสู่ประชาชนนะครับก็จะมีตำแหน่งหน้าที่สำคัญนะครับเช่นข้าหลวงกองจับ นะครับที่ทำหน้าที่ดูแลในรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับรวมถึงมีเรื่องของกรมพระตำรวจที่ทำหน้าที่นะครับดูแลผู้กระทำผิดด้วยนะครับ
ตราแผ่นดินหน้าหมวกตำรวจ ซึ่งตราดังกล่าวนี้เป็นพระราชลัญจกรประจำแผ่นดิน ซึ่งใช้สำหรับประทับกำกับพระประมาภิไธยหรือกำกับนามผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แต่สำหรับตราหน้าหมวกตำรวจในปัจจุบันนั้น ได้มีการนำตราแผ่นดินของรัชกาลที่ 5 มาลงอักษรคำว่า พิทักษ์สันติราษฎร์
ข้าวของเครื่องใช้ตำรวจในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นอินทนูนะครับตราประทับซึ่งสมัยก่อนเราก็ใช้งาช้างในการทำนะครับ ข้าวของเครื่องใช้ที่ตำรวจใช้ทำงานไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศกล่องไม้นะครับกล้องถ่ายภาพนะครับซึ่งถือว่าสมัยก่อนเนี่ยมีความ ล้ำสมัยมากนะครับเครื่องหมายยศต่างๆนะครับที่ตำรวจใช้ติดที่เครื่องแบบนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนให้ เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น
ส่วนค้อนตอกหมุดค่ะ เป็นค้อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้ในพระราชพิธีตรึงหมุดธงชัยประจำหน่วยตำรวจ ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ก่อนจะนำมาพระราชทานให้แก่หน่วยต่างๆของตำรวจ นอกจากนี้แล้วอาคารกระจกหลังนี้ค่ะ ยังจัดแสดงพิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณ ชุดตำรวจตามยุคสมัย อาวุธที่ใช้ประจำกายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ รวมไปถึงนิทรรศการที่น่าสนใจของตำรวจสำหรับผู้ที่สนใจสามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะ ตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
ค่ะปกติแล้วนะคะก็จะมีการเปิดให้เยี่ยมชมด้วยทุกๆวันอังคารถึงวันศุกร์นะคะ
อืม ค่ะ
เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะก็จะมีวันหยุดนะคะก็คือวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นั่นเองค่ะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะก็น่าเสียดายค่ะพี่กาวเพราะว่าปิดนะคะเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด-19
อืม ใช่ค่ะ ใช่
ก็ปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันที่
ใช่ค่ะ
6 มกราคมจนถึง 31 มกราคมนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทั้งนี้นะคะหากคุณผู้ชมสนใจนะคะรอสักนิดนึงค่ะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้แต่ว่าทั้งนี้พิพิธภัณฑ์ตำรวจยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะน้องอีเมล
อืมค่ะ
เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าค่ะเราจะพาน้องนะคะมาติดตามกันว่าที่บริเวณพิพิธภัณฑ์ตำรวจเนี่ยยังมีวังอยู่วังหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆแล้วก็เขาเรียกว่า
ค่ะ
เครื่องตกแต่งห้องนะคะรวมถึงอาคารเนี่ยเป็นของดั้งเดิมเลย
อืม อ๋อ
มีอายุกว่า100ปีแล้วนะคะแล้วก็น่าสนใจมากๆจะเป็น
ค่ะ อืม
วังอะไรกันนั้นนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ
มาถึงเรื่องราวต่อมากันบ้างค่ะน้องอีเมลคะเป็นพี่ๆตำรวจตระเวนชายแดนใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะพี่ๆตำรวจตระเวนชายแดนนะคะก็ได้เข้าร่วมบริจาคโลหิตค่ะเนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิกฤตเลยนะคะเพราะว่าทางสภากาชาดเนี่ยก็ได้ออกมาบอกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะตั้งแต่ก่อนที่ประเทศของเราจะเผชิญกับภาวะวิกฤตของโรคโควิด-19 ก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าเลือดในคลังเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้ว1ปี
อืม ค่ะ อืม ใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
วิกฤตหนักกว่าเดิมค่ะพี่กาว
ใช่ ดังนั้นนะคะพี่ๆตำรวจตระเวนชายแดนเองค่ะจึงได้นำนะคะตำรวจในสังกัดค่ะโดยนำโดยทางรองผู้บัญชาการตำรวจตชด.ก็คือพาไปบริจาคเลือดสำหรับใครนะคะที่สนใจแล้วก็เรียกว่ามีพละกำลังร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะไปบริจาคเลือดนะคะเพื่อให้เลือดเหล่านี้ค่ะสามารถไปช่วยเหลือชีวิตโดยเฉพาะผู้ที่เขาเรียกป่วยเป็นโรคเลือดต้องถ่ายเลือดในทุกๆปีนะคะรวมถึงบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าอาการวิกฤตต้องมีการให้เลือดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยดังนั้นถือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ได้บุญสูงมากๆเลย
ใช่ค่ะยังไงก็ช่วยต่อชีวิตคนเนี่ยดีกว่าการกระทำอย่างอื่นอยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะพี่เขานะคะจะมีการร่วมบริจาคอย่างไรหรือมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมกันนั้นนะคะไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ด้วยปัจจุบันสถานการณ์โควิด-19 ยังคงมีการแพร่ระบาดทำให้การรักษาระยะห่างทางสังคมเพื่อความปลอดภัยมีการปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องตามมาตรการป้องกันซึ่งทำให้การบริจาคโลหิตได้รับผลกระทบปริมาณเลือดในคลังขาดแคลนนับเป็นผลมาจากจำนวนผู้บริจาคลดลงทุกแห่งทั่วประเทศเนื่องจากการเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 เช่นยกเลิกจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตเนื่องจากบางพื้นที่ค่ะอยู่ในพื้นที่ควบคุมการแพร่ระบาดซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเองจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการบริจาคโลหิตโดยพลตำรวจตรีสุนทรเฉลิมเกียรติรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนำข้าราชการในสังกัดเข้าร่วมบริจาคโลหิตตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกทั้งยังเป็นการสร้างประโยชน์และช่วยเหลือสังคมถือเป็นการช่วยต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์เพราะมีความสำคัญในการรักษาผู้ป่วยจะไม่สามารถทำได้หากไม่มีเลือดหรือโลหิตไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยผ่าตัดผู้ป่วยโรคเลือดรวมถึงการรักษาโรคอื่นๆค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะร่วมบริจาคโลหิตสามารถไปที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยศูนย์รับบริจาคโลหิตและพลาสมาสถานีกาชาด11วิเศษนิยมบางแคภาคบริการโลหิตแห่งชาติสาขาบริการโลหิตและโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะสนใจในเรื่องของการบริจาคโลหิตค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่สภากาชาดไทยนะคะแถวบริเวณอังรีดูนังแต่ว่าทั้ง่นี้ไม่ใช่เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะคะทั่วประเทศเนี่ยก็จะมีศูนย์ในการรับบริจาคเลือดกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยหากใครสนใจนะคะก็สามารถบริจาคได้รวมถึงผู้ที่เคยบริจาคแล้วนะคะแล้วก็นานเกิน3เดือนก็สามารถไปบริจาคซ้ำได้ในแต่ละครั้งนี่มีการปั๊มให้เข็มด้วยนะคะแล้วเป็นการช่วยเหลือชีวิตของคนจริงๆค่ะคุณผู้ชมสามารถเลือกได้จะบริจาคเกล็ดเลือดนะคะพลาสมาไปด้วยหรือว่าบริจาคเลือดอย่างเดียวก็สามารถที่จะตรวจสอบได้
ใช ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วจริงๆก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพค่ะหากว่าใครที่ได้รับการบริจาคเลือดอย่างเป็นประจำนั่นเองค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะเพราะว่า วันหนึ่งค่ะไม่แน่นะคะอาจจะเป็นเราหรือคนในครอบครัวเราที่ต้องการเลือดเหล่านั้นก็เป็นได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เอามาถึงพูดเรื่องราวดีๆกันแล้วนะคะยังมีเรื่องราวที่ดีมากมายนะคะเกิดขึ้นในสังคมของเราค่ะอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอวยนิดหนึ่งนะคะเป็นพี่ตำรวจค่ะที่สภ.
อา ค่ะ อื ม
ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะคะเมื่อเห็นประชาชนได้รับความเดือดร้อนตำรวจจะนิ่งเฉยได้ยังไง
ค่ะ ใช
เคส่นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะน้องอีเมลคะพี่เขาเนี่ยก็น่าจะไปออกไปปฏิบัติหน้าที่นะคะเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าออกตรวจตรา
ใช่ค่ะ อืม ใช่ตามกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วค่ะ
ถูกต้องใช่แต่ว่าพบเจอนะคะพี่ท่านหนึ่งค่ะเป็นผู้พิการทางสายตา
อืม
เดินก็ลำบากอยู่แล้วแต่ที่สำคัญรองเท้าไม่มี
ค่ะ อาแล้วเวลาแดดลงเนี่ยพื้นก็ร้อนมาก
โอ้โห ใช่แล้วเขาก็มองไม่เห็นก็ไม่รู้ดังนั้นค่ะเมื่อเห็นแล้วทนไม่ได้ต้องรีบพาไปนะคะจูงไปเลยที่ร้านรองเท้า
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เอาเงินตัวเองนะคะซื้อรองเท้าให้เลย
อ๋อ
โอ้ เมื่อคลิปนี้ออกมานะคะต้องบอกเลยว่าได้รับเสียงชื่นชมนะคะจากประชาชนแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่ามันทำให้อบอุ่นใจ
ค่ะ ค่ะ อืม ซึ้งกินใจนะคะต่อ่ผู้ที่พบเห็นนะคะบางทีเนี่ยเวลาเมลดูคลิปแบบเนี้ยน้ำตามันก็ไหลเหมือนกันนะพี่กาวแล้วก็คาดว่าหลายๆคนที่ได้รับชมคลิปนี้ก็อาจจะแบบซึ้งจนร้องไห้ได้เลยนะคะ
ใช ถูกต้องใช่ ถูกต้องใช่ค่ะคลิปเขาจะช่วยเหลือพี่เขายังไงนะคะแล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่ได้ทำความดีนั้นจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลังจากเมื่อวานนะครับที่ได้ลงคลิปซื้อรองเท้าให้คุณลุงตาบอดไปนะครับ ก็ปรากฏว่าคนดูเยอะมากเลย แล้วก็มีเข้ามาคอมเมนต์มาให้กำลังใจมาชื่นชมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ชื่นชมที่ให้กำลังใจนะครับ อันนี้ชมหน้าน้องที่เดินจูงคุณลุงนะครับ ในคลิปจะมี2คนนะครับ อันนี้น้องที่เป็นคนจูงแล้วก็ผมที่เป็นคนซื้อให้แกนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
อุ๊ยน่ารักมากๆเลย
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าตั้งแต่ลงคลิป
นะคะ
TikTok ไปนะคะผ่านทาง Social Media แล้วก็ผ่านทางแอปชื่อดังเนี่ยตอนเนี้ยในช่วงที่คนกักตัวอยู่ก็คนจะเล่นแอป
อืม ใช่ อืม ค่ะ
TikTok เยอะมากตอน่นี้ยอดคนดูเนี่ยกว่าล้านวิวแล้วนะคะโหเรียกว่าทำดีก็ต้องชื่นชมแล้วก็ต้องช่วยกันแชร์ต่อด้วยนะคะ
ใช โอ้โฮ ใช่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะไปกันที่เรื่องของการเต้นรำกันบ้าง
อืม Exercise
ในช่วงนี้จังหวะหนาวนะคะเราอาจจะอยากเต้นเพื่อคลายหนาวสักนิดนึง่แน่นอนค่ะพี่ๆตำรวจที่นครพนมนะคะก็เช่นเดียวกันค่ะมีการออกมาเต้นคลายความหนาวแต่ว่าเป็นการเต้นจังหวะบาสโลบนะคะซึ่งเป็นการเต้นของสปป.ลาวค่ะเป็นการเต้นจะนิยมเต้นในพิธีมงคลแล้วก็งานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆนะคะ
อา ใช ค่ะ อืม อ๋อ บาสโลปอืม อืม ค่ะ อืม
สิ่งที่ จะเห็นได้เด่นชัดมากเลยเนี่ยสังเกตได้ง่ายมากนั่นก็คือการเต้นท่าเดียวกันแล้วก็พร้อมเพรียงกัน
ค่ะ อืม
ยิ่งกว่าบอยแบนด์เกาหลีอีกนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าจะสวยงามและพร้อมเพรียงกันขนาดไหนไปติดตามรับชมค่ะ
อา ค่ะ
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอภาพของเธอยังนึก มองที่ไรให้รู้สึกสบายใจสุขหรือไทยยิ่งนัก ทำบุญได้ไม่รู้นะจึงน่ารักใจฉันชักฝันละเมอโอ้โหเจอภาพในหนังสือพิมพ์ ดูดวงตาก็โตโตโอ้โหสวยแก้มก็มีรอยบุ๋ม มองที่ไรใจเต้นตุ้มตึกตักชอบตรงนี้ลักยิ้ม ดูยังไงก็น่ารักและพักพริมเธอสวยริมนางสาวไทยโอ้โหทำยังไงได้เจอหนอ ลงในรายสัปดาห์เธอมีชื่อว่าสุชาวดี คนตระกูลมั่งมีและเรียนปีสี่อยู่ที่มอทอ อนาถโนเรามองเงาในน้ำต้อยตามอตอ คนจนสวรรค์ลำเอียงได้เพียงเลาะเกาะบันไดสวรรค์ เป็นความจริงที่นิรันดร์เรื่องชนชั้นนั่นแหละคนเราหนอ บุญธรรมาชาตินี้ไม่ดีพอนึกท้อมาหลายวันโอ้โหแอบฝันอยู่ข้างเดียวโอ้โหแอบฝันอยู่ข้างเดียว
โอ้โห เห็นแล้วอยากจะเต้นตามเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะขยับไปซ้ายหรือไปขวานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าบอยแบนด์เกาหลีเห็นแล้วต้องชิดซ้ายเลยอา
ใช่ มาพูดถึงเรื่องต่อมากันบ้างนะคะ เห็นแล้วนะคะในเรื่องของพี่ๆตำรวจออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถที่ไปทำตามกันได้ค่ะ
ค่ะ
แต่เรื่องนึงนะคะที่อยากจะบอกคุณผู้ชม แล้วก็อยากจะสอดแทรกในรายการของเราเลยนั่นคือเรื่องของการเตือนภัย
ค่ะ
นะ โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้มิจฉาชีพ ปัจจุบันลักวิ่งชิงปล้นน้อยลงแล้วนะน้องเมล
ใช่ ตอนนี้ก็จะเป็นเน้นการ
หลอกออนไลน์
ใช่หลอกอย่าง Romance Scam หรือว่าจะเป็นการ
ใช่
ขอรหัส OTP หลอกลวงปลอม่เป็นธนาคารอย่างงี้บ้างอะนะคะ
ใช ถูกต้องค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ประชาชนโดนหลอกเยอะนะคะ นั่นคือแชร์ลูกโซ่
โอ้โฮอันนี้นี่เรียกว่าเป็นมหากาพย์เลยนะคะไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยเนี่ยต้องมีเรื่องของแชร์ลูกโซ่มาตลอด
ถูกต้อง ค่ะ ใช่ เพราะว่าทั้งนี้น่ะ
อืม
โดยเฉพาะในช่วงที่การแพร่ระบาดของโควิดเข้ามานะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นการซ้ำเติมค่ะ หลอกให้ลงทุนบ้างนะคะหลอกให้ทำงานเนี่ย
อืม
เห็นไหมที่กดไลค์กดแชร์แล้วได้ตังค์
ค่ะ
พวกนี้ถือว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ทั้งสิ้นนะคะรวมถึงหลอกให้เลือกซื้อของในแอปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแชร์ลูกโซ่เช่นเดียวกันค่ะดัง
อืม ใช่ อะไรที่ลงทุนน้อยแล้วได้ผลตอบแทนได้กำไรสูง อันนี้ให้คุณผู้ชมคิดไว้ก่อนเลยว่าเหล่านี้เนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่ค่ะ
อาจจะเสี่ยง ใช่ เป็นแชร์ลูกโซ่ค่ะดังนั้นนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมนึกภาพง่ายๆวันนี้นะคะ
อื
เรามีคลิปนะคะจากศูนย์
ม
PCT นะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันว่าพฤติการนะคะของแชร์ลูกโซ่เป็นยังไงบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
มาลองดูสิ
ลงทุนหลักร้อยได้เงินหลักพัน
เข้ามาดูสิ
คนมีชื่อเสียงเขายังแนะนำ
ลงทุนกับเรา
จะได้เป็นเสือนอนกิน
ประสบการณ์ไม่ต้อง
ก็เพียงคุณจ่ายตังค์
ดูตัวเราสิ
มีซุปเปอร์คาร์หลายคัน
หาสมาชิกเพิ่ม
เราจะรวยไปด้วยกัน ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายได้ โดนหลอกไปแล้วพร้อมกับเงินของเรา ต้องกลายไปเป็นเหยื่อเขาถ้าเราเล่นแชร์ลูกโซ่ แชร์ลูกโซ่คือกลโกงวิชาชีพ มันขนเงินไปแล้วครับ หมดตัวสิครับ มันไปเฟซหนีแล้วครับ
ไม่ต้องกังวลครับ ตำรวจไทยพร้อมให้ความช่วยเหลือ ตกเป็นเหยื่อแชร์ลูกโซ่โทร
1599
ด้วยความปรารถนาดีจากสปอสตร.
อย่าหลงเชื่อการชักชวนให้ลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงในระยะเวลาอันสั้น
หากพบเจอปัญหาหรือถูกชักชวนให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆ สามารถแจ้งมาได้ที่สายด่วน สปอสตร 1599 หรือ 081 866 3000
เห็นอย่างนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะก็อย่าตกเป็นเหยื่อของแชร์ลูกโซ่นะคะแต่ถ้าหากว่าตกเป็นเหยื่อไม่ต้องห่วงค่ะมีนะคะศูนย์ PCT นะคะคอยดูแลอย่างแน่นอนสามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วน 1599 นั่นเองค่ะแต่ในช่วงหน้านะคะน้องอีเมลคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้ดูเหลือเกินเพราะว่าอาจ่จะเป็นแนวทางหนึ่งที่เราสามารถไปสร้างอาชีพเสริมได้
อื มค่ะ ใช ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะพี่ๆตำรวจนะคะอาจจะอยากหาอาชีพเสริมทำกับครอบครัวให้
อา ค่ะ
คุณแฟนทำเสริมเงินเสริมรายได้นะคะและที่สำคัญสามารถทำได้นอกเวลาราชการด้วย
อุ๊ยอืมค่ะ อื
วันนี้จะมีอาชีพอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันนั้นติดตามกันได้ในช่วงอาชีพพารวยค่ะ
ม อาชีพพารวยค่ะ
สำหรับช่วงอาชีพพารวยในวันนี้นะคะจะพาน้องอีเมล
ค่ะ
ชอบทำเค้กไหม
อุ๊ยชอบทานมากกว่าชอบทำค่ะพี่กาว
โอ้โหแต่ถ้าหากได้ทำเป็นนะคะต้องบอกเลยว่ามันสนุกมากๆเลย
ค่ะ อื
ดังเช่นนะคะน้องร้อยตำรวจโทตุลมณีเมืองนี่นะคะเป็นน้องตำรวจน้ำรุ่นใหม่
ม ค่ะ ค่ะ อืมอา
นะเป็นเด็กรุ่นใหม่มีกิจกรรมยามว่างค่ะนั่นคือการทำขนมเข้าไหมน้องเป็นผู้ชายนะผู้ชายแท้ๆอันนี้
ค่ะ โอ้ อืมอืมค่ะ
confirm นะคะ แต่น้องเนี่ยก็คือชื่นชอบทำเค้กจุดเริ่มต้นก็คืออยากจะทำให้คนที่รักทาน
อา อ๋อเรียกได้ว่าเป็นผู้ชายสายละมุน
ถูกต้องใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เราอาจจะนำไปต่อยอดทำเป็นอาชีพได้นะคะน้องเขาจะทำเก่งแค่ไหนนะไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
มันเริ่มมาจาก การชอบกินเค้กที่ร้านนี้ก่อนนะครับ ร้าน Tiny Basket นี่แหละ แล้วก็คือแบบอยากทำกินเอง ก็คืออยากรู้สูตรของร้านด้วยอะไรแบบนี้ ผมว่ามันเป็นการมอบความสุขให้คนอื่นนะ แบบว่า อย่าง อันนี้ผมมองในมุมตัวเองครับ เคยมีปีหนึ่งอ่ะที่ เหมือนคนลืมวันเกิดแล้วก็แบบไม่มีเซอร์ไพรส์ไม่มีอะไรเลย อันเนี้ยมันทำให้แบบเรารู้สึกแย่เหมือนกัน ก็เลยแบบกลายมาเป็นแรงบันดาลใจที่แบบว่าอยากทำเค้กให้ คนที่เรารู้จัก ในวันพิเศษของเขาในวันสำคัญของเขา ครับ ไม่นะครับก็คือ เรามาทำเนี่ยเราก็ทำเป็นนอกเวลางาน ทำเป็นงานอดิเรกมากกว่า ทำได้นะเพราะว่าการทำเนี่ยมันเป็นการทำนอกเวลางานอยู่แล้ว มันไม่รบกวนกับเวลาราชการอยากทำตอนไหนก็ทำ คิดว่าไม่ต่อยอดครับเพราะว่าตั้งใจทำเพื่อแบบ คนที่เรารักจริงๆ อยากฝากไว้ว่า ทำไปเถอะครับอะไรก็ได้ที่เราชอบ ที่เรา ชื่นชอบและทำมันได้ดีผมว่ามันสามารถต่อยอดออกไปได้หลายๆอย่าง
เป็นไงบ้างคะน้องเมล
โอ้โฮเรียกได้ว่าหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะพี่กาว
คนทำใช่ไหม
อุ๊ยหมายถึงขนมค่ะคุณผู้ชม
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะอ่ย่าอายค่ะแม้จะเป็นผู้ชายก็ทำขนมได้ไม่ได้น่าเกลียดเลย
ใช ค่ะ ใช่แล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะก็มีสอนตามยูทูบด้วยนะคะก็สามารถเปิดลองทำกันดูได้ค่ะหากว่าใครเนี่ยเครียดจากงานประจำนะคะก็หางานอดิเรกเป็นการทำขนมทำอาหารไปก็ถือว่าเป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่งแล้วก็ได้เงินด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะและนี่คือทั้งหมดในตลอนขอบวันนี้นะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะซึ่งคุณผู้ชมนะคะที่จริงแล้วรับชมรายการของเราได้ทุกๆวันเสาร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา30 นาทีค่ะ
ใช่ค่ะและคุณผู้ชมนะคะถ้าหากว่ารับชมแล้วนะคะมองหน้าของเราไม่จุใจหน้าสวยๆอย่างเราสองคนนะคะ
อืม ค่ะ
สามารถเข้าไปรับชมได้ผ่านทาง YouTube Channel POLICETV UCI Media นะคะเข้าไปแล้วอย่าลืมกด
ค่ะ
Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์นะคะรายการของเราไปด้วยเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนด้วยนั่นเองนะคะและคุณผู้ชมค่ะก็สามารถติดตามรับชมนะคะรายการของเราได้นะคะผ่านทางทั้งทีวีนะคะผ่านทาง
ค่ะ
YouTube ผ่านทาง Facebook Fanpage แล้วก็ www.policetv.tv นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกาวแล้วก็น้องเมลต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ